พี่แฮงพี่แฮงว่าพี่รักไปไหนบ้านก็ไม่กลับโทรไปก็ไม่รับอ่ะ
อืมฉันว่าอาจจะไปนอนที่ออฟฟิศก็ได้มั้ง
อืม
อืม
หายไปเลยนะ หาไม่เจอ
มันก็คงที่ออฟฟิศมันจะไปไหนได้มันไม่เคยไปไหน
เราไปไม่รู้หน้าร้าน
อ่ะไอ้รักยังไม่ตื่นเหรอเนี่ย สงสัยเมื่อคืนจะเมามากใช่ไหม
โอ้ยก็ก็ไม่หนักเท่าไหร่หรอกคุณ
นี่แล้วเป็นไงบ้างอ่ะป้าป๋าเอาดีขึ้นปะ
อืมก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเลยต้องไปซ้ำอีกสักสองสามรอบอ่ะ
ป้าป๋าอยากไปหรือนายอยากไป
ก็ทั้งคู่
ทั้ง
เฮ้ย
นี่ตุ๊ดเดี๋ยวฉันกับพี่นินจะไปตลาดแล้วถ้าน้องวันตื่นน่ะนายป้อนนมให้ด้วยนะ
จ้ะ
อืม
เมียนี่ สบายจริง นอนตื่นมาแล้วออกนอกบ้านอย่างเดียว
เฮ้ยนี่พี่แฮงลิงว่าเดี๋ยวลิงโทรหาพี่รักอีกทีดีกว่าว่าพี่รักอยู่ไหนอ่ะ
เอาดิ
ฮัลโหลพี่รักอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย ขอโทษครับ ฮะ อ๋อครับครับได้ครับ ครับสวัสดีครับ
อ่ะมีอะไรวะเนี่ย
ก็ก็ลิงโทรไปหาพี่รักอะแต่เป็นผู้หญิงรับ
ฮะจริงเหรอ
นี่แล้วเขายังบอกนะว่าให้พี่รักเนี่ยเอาโทรศัพท์ไปคืนเขาด้วย
อืมขนาดนั้นเลยเหรออุ้ยตายแล้ว
เกม
กิ๊บกิ้วโอ้ย นี่รัก เมื่อคืนไปนอนไหนมาเนี่ย
นอนออฟฟิศอะครับ
<laughs> ไม่ต้องมาอำเลยเมื่อกี้ไอ้ลิงโทรเข้าเครื่องแกเป็นผู้หญิงรับบอกว่าให้เอาโทรศัพท์ไปคืนเขาด้วย โอ้โหเต็มเต็มใช่เลย
เฮ้ยโอ้โห นี่ผู้หญิงที่ร้านเหล้านี่มีรักเมื่อคืนเนี้ยโอ้โหนี่จะบอกนะว่าไปนอนเขามาโอ้โห บ้าแล้วนี่แสดงว่ายาลิงได้ผลแล้วสิ
โอ้โหชัดเลย
แจ่มเลยแจ่ม
ชัวร์
ยาอะไรวะ
อุ้ย
เดี๋ยว ฉันถามว่ายาอะไร
เออ ยาปลุกอะ เมื่อคืนลิงมันกลัวว่าแกจะไม่สนุกก็เลยใส่ลงไปในแก้วแกหยดหนึ่ง
ฮะ
อืม
โอ้โหไอ้ลิงแกนี่มันจริงๆเลย
มาเขาเป็นปีแล้วไอ้นี่
ฮัลโหล เออ นี่งั้นเดี๋ยวผมมาไปคืนคุณที่คอนโดแล้วกันนะ เอา ไม่ไปคอนโดคุณแล้วให้ผมคืนที่ไหนคุณก็บอกมาสิ คุณ คุณ อ้าว
เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรวะแล้วเขาเป็นใครอะ
รักก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อ้าว โหพี่รักลิงว่าในในเรื่องเขาถึงขั้นนี้แล้วนะ สารต่อเป็นไง
ไม่ตลกได้ลิงแกนี่มันสร้างแต่เรื่อง
โอ้ย
สักที
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนี่ท้าทายแล้วมันจะโกรธแกจริงๆนะ แต่ถ้าแกทำกับฉันอย่างนี้นะฉันจะขอบคุณแกเลย
พริตตี้มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วครับ ตอนนี้กำลังแต่งหน้าทำผมอยู่ครับ
เดี๋ยวก่อนขึ้นเวทีนะบอกป่านแก้วบอกว่าอย่าลืมโทรสคริปต์ให้พริตตี้เขาด้วยนะ
โอเคครับ
โอ้โหนี่พี่รักมาไม่รอลิงมึงเลยอ่ะ อืม
ยังมีหน้าจะให้ฉันรอแกอีกเหรอ
อุ้ย แหมตัวเองเขาขอโทษเขารู้ว่าเขาผิดไปแล้วนี่พี่รักแต่เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วนะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากทำใจ
อืมทำใจ อย่ามาทำตลกเลยไอ้นี่ เรื่องนี้เดี๋ยวไปเคลียร์ที่บ้าน
จ้า
เอาไปเลยสคริปต์แปล
อืม
ท่องให้ดีด้วย
โหมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
คุณรัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนนท์ นี่คุณนนท์เป็นเจ้าของเอเจนซี่วันนี้เขาจะมาดูงานเรา
อ๋อสวัสดีครับคุณนนท์
สวัสดีค่ะ ยินดีที่รู้จักนะคะ
เช่นกันครับ
เอ๊ะนี่น้องลิง มางานพี่นี่มาเป็นเซเลบเหรอลูก
อ๋อเปล่าครับผมมาเป็นพิธีกรครับพี่
อุ๊ยงั้นก็ดีเลย พอดีว่าพี่อะกำลังจะมีงานรถโชว์ที่ว่าจะจ้างบริษัทคุณรักเขาจัดงานนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ขาดพิธีกรอยู่พอดีเลย เอาเป็นว่าถ้างานเนี้ยน้องลิงตั้งใจทำงาน แล้วก็ทำให้พี่ประทับใจเนี่ย เดี๋ยวพี่อะจะช่วยเดาเอง
เออ ดันอะไรเหรอครับ
ก็ดันเป็นพิธีกรไงล่ะ
ว้า ฉลับไปนิดเดียวเองครับผม
เออคุณรักคะ คือว่าเรื่องอีเมลที่คุณรักส่งมาค่ะ ทางนนท์เนี่ยได้เปิดดูแล้ว เรื่องรูปแบบการจัดอีเวนต์นะคะ
ครับ
ทางนนท์เนี่ยชอบมากค่ะไม่ติดอะไรเลย แต่ว่างานเนี้ยนนท์น่ะไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจแล้วสิคะ เพราะว่าโอนหน้าที่เนี่ยให้รุ่นน้องช่วยดูแลแทนค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกันแล้วคุณทั้งสองก็ดีลงานกันเองเลยกันนะคะ
ได้ครับคุณนนท์
เอาเจนมาพอดีเลย นี่พี่จะแนะนำให้รู้จักคุณรักจ้า
ห้องเลย คุณ
คุณ
บ้านนี้มีรักยังไม่จบ เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ